บอกเลยให้คุณฟังนะ ไอ้ โงเห้งคนเนี่ยนะมันแปลกมากเลย คือบางทีเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับว่าอ่ะยกยกตัวอย่างแล้วกันเช่นปกติหน้าผากคุณเป็นแบบเนี้ย นะฮะแต่พอคุณจะไปมีปัญหาเรื่องงาน ตกงาน นะฮะหรือว่ามีปัญหาเรื่องเงินหมุนเงินเยอะๆหน้าผากแม่งก็จะคล้ำขึ้นมาเฉยๆเลยคืออย่างของคุณเนี่ยของคุณเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย ผิวคุณมันไม่ใช่คนดำนะมันออกไปทางขาวด้วยซ้ำไปขาวเหลืองแต่หน้าผากคุณตอนนี้มืดมากเลยหน้าผากมันคล้ำนะก็คุณก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้มันติดขัดนะหมุนเงินการงานไม่ดี จะตกงานเอาด้วยนะให้ระวังเนี่ยนี่ออกจากงานแล้วด้วยเนี่ยใช่ไหมนะฮะฉะนั้นช่วงเนี้ย นะมันเป็นช่วงจังหวะที่มันไม่ค่อยดีก็อดทนใจเย็นนิดนึงแล้วพยายามล้างหน้าบ่อยๆนะฮะเอ่อพยายามล้างหน้าบ่อยๆคือไอ้หน้าผากที่มันคล้ำตรงเนี้ยผมดูแล้วสีมันบอกไว้ชัดเจนเลยว่าการงานไม่ happy การเงินไม่ happy หมุนเงินชิบหายเลยแหละแต่ว่าดูจากสีแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป นะแต่เพียงแต่ช่วงนี้เราก็จะจุกจิกเรื่องเงินเรื่องงานหน่อยเพราะสีหน้าผากบอกไว้ชัดเจนเลยแทบจะไม่ต้องไปดูตำแหน่งตรงอื่นนะหน้าผากคุณสีมันบอกไว้ชัดเจนเลยว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราลำบากใจหรือยุ่งยากใจใช่ไหมเพราะว่าหน้าผากมันคล้ำ